Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anyting I do นะครับ วันนี้จะมาดึงธงมาราธอนกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวที่ผมจะใช้เดี๋ยวเปลี่ยนสักครู่นะครับ ใช้ท่านอุซบนะครับ ท่านอุซบกับ นกข้ามโลกานะครับมอโก้ นะครับ เริ่มกันเลยครับ นี่นะครับมาแล้วนะครับ ด่านเกาะมนุษย์เงือกนะครับ ขอใช้ท่านอุซบก่อนครับ เราจะไม่ต่อสู้นะครับ เราอยากจะดึงอย่างเดียวครับเพราะสู้ไม่ได้ โอ้ทำไมค่าพลังน้อยเลยครับอ๋อเพราะผมเล่นตัวกากด้วยนะครับ โอ้โห ห่างกันเยอะอยู่นะครับ สี่หมื่น ลองลองดูนะครับ นี่นี่เราเรียนไปก่อนครับ เนี่ยตรงแรกผมต้องได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห ถ้าเดินละลามากเลยครับ ตรงแรกมาแล้วครับ โอ้นี่ได้ตรงแรกแล้วครับท่านผู้ชม เราอย่าเนียนๆนะครับ เราจะไม่ต่อสู้เลยครับ ถ้าต่อสู้ก็ต่อสู้นิดเดียวนะครับ เอออะไรวะ นี่ครับลงครับ จะเนียนๆไปดีกว่าครับ น่าจะเมาโก้นะครับเนี่ยบินข้ามโลกาไปเลยครับไม่สู้ทันเอ้าเอ้า จบแล้วครับ เราเกิดใหม่ นี่ครับน้องบินข้ามโลกาครับมาแล้ว จะยึดรัวๆนะครับ บินข้ามโลกา นี่นะครับท่านผู้ชม บินข้ามโลกาแบบ โคตรเกรียนนะครับ ก็เนียนดึงธงไปเรื่อยๆนะครับ เออได้แล้วครับ แตะธงครับ แตะธงเลยมีก่อนครับ ต่อสู้ครับมอโก้ต่อสู้ มอโก้นี่พอสู้ไหวครับเอ้ยเคาน์เตอร์ครับเออหลบได้ครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับนี่ดีกว่าครับ แก๊งมันตามว่ะ บินข้ามโลกา ยึดธงก่อนครับ ขอโทษที่ผมเล่นกากนะครับ เพิ่งหัดเพิ่งหัด ไปเนียนๆนะครับ แก๊งมันประกาศแล้วเหรอ เคาน์เตอร์นะครับ อันตรายนะครับแก๊งเนี่ย หนีดีกว่าบินข้ามโลกา ไคโดอย่านะอย่านะ โอ้ไม่ทันครับ นี่ดีกว่าครับ โอ้มันขาดน่ากลัวมากครับ โอ้แน่นอนเลยครับ น่าจะทันนะครับ แต้มห่างกันเยอะมาก ลองไปเนียนๆตรงนี้ครับ ใครมา เฮ้ยผมมีโอกาสครับ อีกธงเดียวใช่ไหม เฮ้ยเพื่อนๆช่วยหน่อยครับเพื่อน โอ้แพ้ครับน้องๆ แพ้เฉยอะไรวะ โอ้อีกธงเดียวเอง แพ้ครับ ตาแรกเราแพ้ครับ ตาต่อไปก็ไม่รู้เหมือนกันครับ